คือผมเชื่อว่าท่านทำนะฮะแต่ว่าผมเกรงว่าถ้าเกิดทำแล้ว กลุ่มที่ท่านไปติดต่อทั้งหลายไม่ว่าใครที่ท่านเอ่ยชื่อหรือไม่เอ่ยชื่อเนี่ย
ครับ
เกิดมีระยะเวลาที่ยาวนานมากเลย
ครับ
ไม่รู้ผลเลย จะทำยังไงล่ะครับเพราะว่าเรื่องพวกนี้เงินมาไหลทุกวันมันควรจะมี
อ๋อครับครับ
ผู้ที่ทำหน้าที่เนี่ยมันจัดการได้แต่ไม่จัดการเนี่ยท่านยังมีมาตรการอื่นไหมที่อยากรู้นี่แหละครับ
อ๋อก็ ถ้าท่านผมสำหรับผมนะฮะวันที่28ทางถ้าไม่ได้คำตอบที่เป็นรูปธรรมจากธนาคารแห่งประเทศไทยคุณวิทัยรัตนากรจะเป็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยคนแรกที่ถูกผมร้องไปที่ปปช.ครับตามมาตรา172ฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ครับ
นี้สแกมเมอร์ที่ท่านมาก็คนละสแกมเมอร์
ครับ
หรือคนละไทม์ไลน์อย่างที่ตำรวจสองนายทะเลาะกัน
ครับ ครับผมครับ
และมีทนายความหนึ่งนายช่วยเปิดเผย
ครับ
ก็ยังไม่คืบหน้าเลยนะ
ครับ
ผู้มีหน้าที่ก็นิ่งเลยนะ แปลกมากเลยนะฮะมันประเทศไทยจะนี่แปลกอย่างที่ท่านบอกวางเกียร์อะไรก็ไม่รู้
ครับ ครับ
แล้วก็เมื่อกี้ เกียร์ <laughs> เมื่อกี้ท่านสุภาพสตรีที่น่ารักคนเมื่อกี้ก็ยังบอกวิกวินอะไรอย่างแล้วสรุปแล้วเนี่ยผู้มีหน้าที่มันเกียร์ว่าง
ครับ
ท่านต้องทำยังไงครับ 1 2 3 4นับตั้งแต่วันที่23พรุ่งนี้เลยเพราะวันนี้ฟังเดี๋ยวท่านไปนอนคิด23
ครับ ครับ
25เดี๋ยวผมขอทราบจากพรรคประชาชนจะทำอะไรครับขอบคุณครับ
ได้ครับขอบพระคุณฮะ short term นะครับ short term โจครับในส่วนของกลต.เราสามารถที่จะใช้กลไกของกรรมาธิการในการขับเคลื่อนหรือว่าผลักดันอะไรให้เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วได้บ้างครับ
ครับ ก็ในส่วนของกลตเนี่ยนะครับหลาย หลายหลายหลายเคสนะครับ คือเมื่อวานเนี่ยเมื่อ2วันก่อนเนี่ยกลตเพิ่งออกมาประกาศว่ากลต เอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้นะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ได้มี ข้อมูลที่ลงรายละเอียดอะไรก็ตามนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย แต่สัญญาณที่ดีก็คือเขาออกมาพูดแล้วว่าเขาเอาจริงนะครับ เพราะฉะนั้นในกรรมาธิการต่างๆเนี่ยเราก็จะส่ง
ครับ
ข้อติดตามนะครับในแต่ละเคสเลยที่เกี่ยวข้องกับตลาดทุนไทยเนี่ยเข้าไปนะครับ รวมถึงคำถามเกี่ยวกับเรื่อง MOU ที่ เอาขึ้นมาโชว์เมื่อสักครู่ด้วยนะครับ ว่า สามารถทำอะไรติดตามข้อเท็จจริงต่างๆเนี่ยนะครับ ออกมาจากกลตได้นะครับ
ผมขยายผลจากโจนิดหนึ่งนะครับผมได้มีโอกาสคุยกับ ผู้แทนจากกลต.ก็รอบเดียวกันกับทางคุณชัยวัฒน์ สิ่งหนึ่งที่เป็นคำตอบก็มีทั้งข่าวดีและข่าวไม่ดี ข่าวดีก็คือกลต.มีความพยายามที่จะบังคับใช้ Travel Rule ก็พูดง่ายๆคือเป็นกฎ ที่บังคับให้มีการเปิดเผยผู้โอนและก็ผู้รับโอนเพื่อให้เกิดการสืบเส้นเงินได้ คือถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่สืบเส้นเงินได้เนี่ยระบบนิเวศของประเทศไทยเราเนี่ยมันก็จะไม่เอื้อให้กับการฟอกเงินอีกต่อไปใช่ไหมครับเพราะว่าการฟอกเงินเนี่ยมันต้องการฟอกในที่ที่มันปกปิดตัวตนได้ใช่ไหมข่าวดีก็คือกลต.เขาเริ่มขยับข่าวร้ายเขาแจ้งในที่ประชุมว่าเขาจะดำเนินการในเดือนมกราคม ผมก็เลยบอกว่าวันหนึ่งคนไทยโดนหลอกไป316ล้าน ก็ต้องไลฟ์ผ่านไปถึงทางผมพูดชื่อแล้วกันนะครับทางดร.พรอนงค์นะครับ บุตรสราตระกูลต้องเอ่ยทั้งชื่อและนามสกุลว่าท่านจะปล่อยให้คนไทยเนี่ยนะครับถูกใช้ช่องทางของเงินคริปโตนะครับแล้วก็การสินทรัพย์ดิจิตอลและที่สำคัญคือพวก wallet ต่างๆเห็นไหมครับผมยังจำได้นะผมเคยถูกคุณทักษิณปลอมนะครับส่ง SMS มาบอกผมนะฮะให้โอนผ่าน True Money อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะฮะก็ไม่รู้ว่าหน่วยงานนี้จะกลต.เมื่อไหร่จะขยับทั้งเรื่อง e-wallet ก็ตัวดีนะครับ e-wallet เนี่ยเราสามารถโอนโดยที่เราไม่ต้องรู้ตัวตนใครนะครับ
ตอนนั้นเขายังไม่กลับบ้านใช่ไหมครับ
ใช่เขาบอกว่าเขาขอเงินสมทบทุนในการขอออกตั๋วค่าเครื่องบินให้เขาแต่ว่าเป็นคุณทักษิณปลอมนะครับแต่ตอนนี้ มีดีฟเฟกอะไรที่เหมือนจริงมากนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยผมคิดว่าคงต้องกดดันใช้กลไกกรรมาธิการครับกดดันให้กลต.เนี่ยเร่งบังคับใช้ Travel Rule ให้เร็วที่สุดนะครับ อันเนี้ยผมว่าในงานของอำนาจนิติบัญญัติเนี่ยก็คงต้องดำเนินการตามนี้ สองอีกเรื่องนึงเนี่ยผมว่าคุณชัยวัฒน์ก็เคยทำงานอยู่ที่ธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วพรก.ไซเบอร์วันที่28นี้ครับคุณหมอครับผมจะไปพบกับผู้แทนของธนาคารแห่งประเทศไทย28พฤศจิกายนนี้นะครับไม่ใช่ ปีนี้ไม่ใช่ปีหน้านะครับ ผมก็จะเดินทางไปพบกับทางเข้าใจว่าน่าจะเป็นคุณสุวรรณีท่านหนึ่งแล้วก็น่าจะมีอีกท่านหนึ่งก็มีหลายภารกิจแต่อีกหนึ่งในภารกิจคือตัวมาตรา 8/10 ของพรก.ไซเบอร์ฉบับที่2เนี่ยได้กำหนดให้ธนาคารแห่งประเทศไทยกสทช.แล้วก็ คณะกรรมการธุรกิจธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็รวมทั้งกลต.ด้วยกำหนดมาตรการ ที่เป็นมาตรฐานและถ้าเกิดสถาบันการเงินเครือข่ายมือถือนะครับบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆเนี่ยเขาไม่ทำตามมาตรฐานนี้จะต้องร่วมรับผิดชอบกรณีประชาชนคนไทยถูกสแกมเมอร์หลอกด้วย แต่ปรากฏว่ากฎหมายลูกเนี่ยออกแต่มาตรการแต่ผมถามไปว่า ถ้าเกิดประชาชนถูกหลอกจะไปร้องให้แบงก์เนี่ยธนาคารเนี่ยร่วมจ่ายเนี่ยที่องค์คณะใดหน่วยงานใดธนาคารแห่งประเทศไทยก็ตอบไม่ได้ ซึ่งผมก็ต้องไปถามผมพูดชื่อจริงนะครับคุณวิทัยรัตนากรนะครับตอนนี้ท่านเป็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยไม่ใช่ผู้บริหารของธนาคารออมสินอีกต่อไปหน้าที่ของธนาคารแห่งประเทศไทยคือผมต้องการพูดเพื่อให้ทางคุณวิทัยเนี่ยเวลาตายไปเนี่ยจะได้ไปกราบดวงวิญญาณของอาจารย์ป่วยได้อย่างเต็มภาคภูมินะครับ ก็คือว่ามีหน้าที่ปกป้องประชาชนไม่ได้ปกป้องผลประโยชน์ของนายทุนธนาคาร ดังนั้นสิงคโปร์ทำอะไรได้ธนาคารแห่งประเทศไทยก็ควรทำเช่นนั้นได้เหมือนกัน นะครับนึกภาพไหมครับหลายคนก็ที่ผมบอกไปแล้วว่า ถ้าเราไปบังคับให้ธนาคารร่วมจ่ายธนาคารก็เจ๊งสิไม่หรอกครับไม่มีธนาคารพาณิชย์ที่ไหนเขาโง่ที่จะปล่อยให้ลูกค้าของเขาถูกหลอกแล้วเขาก็ตามไปจ่ายแต่เขาจะอัปเกรด Security ของระบบธนาคารใหม่ทั้งประเทศและกลายเป็นเกราะคุ้มกัน ให้กับประชาชนคนไทยผู้เป็นเจ้าของบัญชีเงินฝากนะครับก็เรื่องนี้ก็จะได้ไปพบกับธนาคารแห่งประเทศไทยสิงคโปร์ MAS เขาชัดเจนนะครับ เขาเรียกว่าระบบ cascading หรือระบบ waterfall คือมาตรการปุ๊บเขาไล่เบี้ยวจากธนาคารก่อนครับธนาคารถ้าไม่ได้ทำตามมาตรการที่ MAS กำหนด จ่าย 100% ถ้าธนาคารทำตามมาตรการที่กำหนดปุ๊บลงไปที่ผู้ให้บริการเครือข่ายมือถือนะครับ ถ้าทำไม่ได้ตามมาตรฐานจ่าย 100% ถ้าทั้งสองส่วนทำแล้วเป็นหน้าที่ของผู้บริโภค วันนี้อีกตัวละครหนึ่งที่น่าโมโหมากคือกสทช.พูดชื่อเหมือนกันนายแพทย์สรณะบุญใบชัยพฤกษ์ของผมนี่เป็นคนพูดแล้วเอ่ยชื่อคุณหมอครับนะฮะ ช่วยด้วยเถอะครับซิมม้าเนี่ยที่ไปหลอกคนเขาแจ้งความแล้วกสทช.ก็ยังปล่อยให้ซิมม้าซิมเวนเนี่ยโทรหลอกประชาชนคนอื่นได้เรื่อยๆแหละครับ แล้วเขาบอกว่าผมไปฟังคำบรรยายเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้มี Who's Call ผมว่ามันคือความอัปยศของกสทช.มากนะครับ Who's Call เนี่ยเป็นของเอกชนนะครับ ประเทศเราตกลงจะให้ประชาชนพึ่ง Who's Call แล้วต้องหมดความหวังกับกสทช.แล้วเหรอครับ ง่ายมากครับคุณไปหารือกับธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วใช้ระบบ Central Fraud Registry ร่วมกันตอนนี้บัญชีม้าล็อกปุ๊บล็อกทุกบัญชีเปิดใหม่ก็ไม่ได้ซิมก็ควรเช่นเดียวกันเจอซิมม้าจากการแจ้งความล็อกทุกซิมในเลขบัตรประชาชนนั้นแล้วเลขบัตรประชาชนนั้นซื้อซิมใหม่ไม่ได้เรื่องแค่นี้ คุณหมอสรณะบุญใบชัยพฤกษ์ถ้าตั้งใจทำงานกระตือรือร้นให้สมกับเงินเดือนที่ได้จากภาษีพี่น้องประชาชนแล้วมีความสำนึกถึงบาปบุญคุณโทษบ้าง คุณหมอทำได้เชื่อผมสิก็เรื่องนี้เดี๋ยวพวกผมก็จะพยายามไปกดดันในเบื้องต้นเพื่อสร้างระบบนิเวศที่แข็งแรงกว่านี้ให้กับประเทศไทย
ฮัลโหล
แต่ในเรื่องของการปราบปรามก็เป็นหน้าที่ของฝ่ายบริหารจริงไหมครับ
แล้วก็มีขอเสริมอีกนิดนึงจริงๆ
ผมเรา เชิญฮะ
คำถามคืออย่างนี้ครับ
ที่
เดี๋ยวคุณโจยนิดนึงครับคุณหมอ
อ๋อคุณโจ
เรายังทำเพิ่มได้อีกเนี่ยจริงๆผมกับพี่วิโรจน์นี่ก็นั่งเป็นกรรมาธิการแก้ไขพระราชบัญญัติ
ครับ
ป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินด้วยกันนะครับ เรื่องของการร่วมมือกับปปงเนี่ยจริงๆเรื่องการยึดทรัพย์เพื่อไปตรวจสอบธุรกรรมที่มีเหตุอันควรสงสัยเนี่ยทางปปงก็สามารถที่จะทำได้นะครับแล้วก็ความร่วมมือกับต่างประเทศตอนนี้เนี่ยก็มีหลายประเทศที่เข้ามา แล้วก็มีการยึดทรัพย์นะครับคดีที่เกี่ยวข้องต่างๆเนี่ยเราก็ได้มีการคุยกับผู้เกี่ยวข้องของหลายๆประเทศนะครับเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลแล้วก็สร้างความร่วมมือกันระหว่างประเทศอันนี้ก็เป็นสิ่งที่พวกเรากำลังทำอยู่นะครับในเวลานี้เป็นการดำเนินการไปสู่การเลือกตั้งนะครับ
ครับเดี๋ยวคุณหมอกระชับนิดนึงแล้วก็จะมีพี่ข้างหลังอีกนะฮะคุณหมอครับเชิญครับ
ผมเชื่อว่าท่าน เดี๋ยวต่อเนื่องคือผมเชื่อว่าท่านทำนะฮะแต่ว่าผมเกรงว่าถ้าเกิดทำแล้ว กลุ่มที่ท่านไปติดต่อทั้งหลายไม่ว่าใครที่ท่านเอ่ยชื่อหรือไม่เอ่ยชื่อเนี่ย
ครับ
เกิดมีระยะเวลาที่ยาวนานมากเลย
ครับ
ไม่รู้ผลเลย จะทำยังไงล่ะครับเพราะว่าเรื่องพวกนี้เงินมันไหลทุกวันมันควรจะมี
อ๋อครับครับ
ผู้ที่ทำหน้าที่เนี่ยมันจัดการได้แต่ไม่จัดการเนี่ยท่านยังมีมาตรการอื่นไหมที่อยากรู้นี่แหละครับ
อ๋อ ก็ถ้าท่านผมสำหรับผมนะฮะวันที่28ทางถ้าไม่ได้คำตอบที่เป็นรูปธรรมจากธนาคารแห่งประเทศไทยคุณวิทัยรัตนากรจะเป็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยคนแรกที่ถูกผมร้องไปที่ปปช.ครับตามมาตรา172ฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ครับ
แล้วคนอื่นนะฮะเอาแค่คนเดียวแล้วคนอื่นอีกตั้งหลายคนที่ท่านเอ่ยชื่อ
ก็รวมทั้งคุณหมอสรณะบุญใบชัยพฤกษ์ทั้งศาสตราจารย์ดร.พรอนงค์บุษราตระกูลดูสิครับผมเป็นแฟนพันธุ์แท้จำทั้งชื่อนามสกุลทั้ง3คนได้หมดแล้วอ่ะ
ท่านเอาหมดเลยใช่ไหมครับ
นะก็อาจต้องยื่น
แน่จอนะ รับปากวันนี้นะท่านเอาแน่นะ
นะเพราะว่ามาตรา 8/10 นี่ฮะ
ท่านเอาแน่นะท่าน
ก็คุณไม่ทำตามฮะ
จะได้ยินชื่อ
ก็เจอ กันที่ปปช. เพราะผม
ท่านวิโรจน์
เนี่ยผมไปที่ปปช.อยู่แล้วก็จะชวนท่านไปด้วยแต่ไปกันคนละคดี แต่ผม
ดีเลยครับ
มั่นใจว่าผมสุจริต
ดีเลยครับ
แต่ว่าท่านเนี่ยท่านก็ไปชี้แจงด้วยเหมือนกัน
ดีเลยครับแหมขอบคุณมากครับที่
นะ
และมีจุดเด่นกว่านั้นคือ ไม่เคยคุยโตโอ้อวด ทำงานก็ไม่ชอบเอาหน้า